เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมRERA BEAMนั่นเองนะครับผมนะและในวันนี้อยู่กับเกม romc กันเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ก็คือหัวข้อที่จะมาคุยกัน นั่นก็คือกิจกรรมนะครับแจกปีกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีปีกแดงนะครับตอนนี้นะครับปีกแดงเนี่ยใช้ทรัพยากรเนี่ยถ้าเกิดว่าเราค่อยๆดึงจากตลาดเนี่ยจะใช้ไซฟ้าใช้ของพวกนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าค่อยๆดึงเรื่อยๆเนี่ยใช้ทรัพยากรอย่างต่ำเนี่ยประมาณ สี่ เอ็ม ขึ้นไปนะครับในการทำปีกแดงนะฮะซึ่ง stat ที่บวกมาก็คือค่า status ทั้งหมดบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ M damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่คิดว่าไม่อยากใช้ปีกแดงแล้วมันดูโหลไปหรือว่าขี้เกียจไปดึงนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเกมที่อัปเดตเข้ามานะครับอยู่ในหัวข้อ Hotspot นะครับแล้วก็สวัสดิการไม่ใช่นะครับอยู่ในหัวข้อของ ผู้เล่นออกเดินทางนะครับ Hotspot แล้วก็ผู้เริ่มต้นออกเดินทางนะครับหัวข้อนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาให้ด้วยนะครับเป็นกิจกรรม newbeginnings นะครับสิ่งที่จะแจกเนี่ยก็จะแจก อะไรบ้างนะครับก็คือซ้อนต่อมาเลยนี่นะครับแจกเป็นหูนี้นะครับหูนี้บวกค่า status บวก M damage บวก physical damage นะครับอันนี้เป็นเครื่องประดับศีรษะมันจะทับกับหู แมวนะครับใครที่มีหูแมวก็ไม่จำเป็นต้องใช้นี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ไม่มีงบประมาณมากนะครับผมนะคือเราจะทำครั้งเดียวได้ทั้งปีกได้ทั้งหูเลยนะครับก็คือเสียครั้งเดียวนะครับก็จะได้สองส่วนนี้มาเลยนะครับโดยที่เงื่อนไขที่การจะได้นะไปดู status กันก่อนก่อนดีกว่าว่าปีกนี้ควรค่าแก่การทำขนาดไหนนะครับ status นะครับที่จะได้มานะครับก็จะเป็น status ทั้งหมดบวกสองนะครับ M damage นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ และ damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่างจากปีกแดงตรงที่ status ทั้งหมดปีกแดงเนี่ยจะบวกหนึ่งแต่ปีกใหม่นี้จะบวกสองนะครับแล้วก็ตัวคูณเนี่ยจะต่างกันหนึ่งนะครับปีกแดงจะบวกห้าปีกใหม่จะบวกสี่นั่นเองนะครับนี่ก็คือหน้าตาของปีกใหม่นะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะดูสวยไหมก็ แล้วแต่จะคิดนะครับผมนะน่ารักดีเหมือนกันนะฮะดูไปดูที่เงื่อนไขในการได้เลยนะครับก็คือสมุดคู่มือผจญภัยนะครับปลดล็อก สิบสามทับห้าสิบ ตกแต่งส่วนหัวนะครับคืออะไรตรงนี้ก็คือนี่นะก็คือฝากสมุดนั่นเองนะครับวิธีการดูสมุดนะฮะว่าเราฝากไปแล้วเท่าไหร่นะครับก็ดูตรงนี้ นะครับนี่ว่าเรามีเท่าไหร่แล้วนะผมฝากไป สิบสาม ทับห้าสิบ นะใช่ไหม มีทั้งหมด สิบสามทับห้าสิบ นะลองนับดูนะครับอุปกรณ์แฟชั่นนะครับเป็นแค่อุปกรณ์แฟชั่นนะที่อยู่ในส่วนของปากหลังหัวนะครับเนี่ยนะครับก็จะอยู่นี้ผมมีทั้งหมด สิบสาม ชิ้นนะครับเราจะทำวิธีการเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือมีวิธีอะไรบ้างนะครับก็คือมีอยู่วิธี เดียวเลยมั้งตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับใครมีข้อมูลตรงไหนก็เพิ่มกันได้นะครับวิธีการที่จะได้มานะครับตอนนี้ผมมี เท่าไหร่นะขอเช็คอีกรอบหนึ่งสิบสามนะครับทับห้าสิบนะครับต้องหาอีกสามสิบเจ็ดนะครับต้องมาดูว่าสามสิบเจ็ดนี้จะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปดูนะครับว่าเงื่อนไขที่เราจะได้มามีอะไรบ้างนะครับดูที่กดที่คู่มือนักผจญภัยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูอุปกรณ์ส่วนนี้นะครับดูเลยว่าเราจะได้มาจากไหนได้บ้างนะเราต้องไปซื้อแปลนมาก่อน นะครับวิธีการได้มาเนี่ยเราต้องไปซื้อแปลนมาก่อนแล้วก็มา craft นะครับนี่ไปเลยนะครับ สิ่งที่ต้องใช้มากๆนะครับก็คือเหรียญบูปินนะครับเหรียญโปลิงสีชมพูนะฮะเช็คกันได้นะว่าเรามีเท่าไหร่นะฮะ
今日は
ก็ลองไปดูได้ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับเช็คได้นะที่กระเป๋านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับผมนะจะมีอยู่นะ
買いましたか？
Eden Coin ตรงนี้นะครับก็ลองมาทำดูนะ นี่นะครับนี่สมมุติว่าซื้อแบบภาพนะครับเราก็ซื้อดูว่าเราจะใช้นังไหนนะครับต้องใช้ทั้งหมด ห้าสิบบูปรินต์นะครับเนี่ย เราก็ลองแลกมาไซแลกมาแลกมาแลกมาใส่ได้แลกมา craft ได้นะครับอย่างอย่างเช่นผมลองซื้ออันนี้นะครับนะชุดนี้นะครับนะสองร้อยนะครับสองร้อยปุ๊บ
髪飾りの設計図がないとダメですよ。
และเราก็ทำการ เอ้ยนี้ใส่ได้เลยบางอันก็คือซื้อปุ๊บใส่ได้เลยใช่ไหมครับปั๊บแสดงว่าผมจะมี ทั้งหมด สิบสี่แล้วใช่ไหมจากสิบสามขึ้นเป็นสิบสี่นะครับไหนดูอีกรอบหนึ่งสิผมมีเท่าไหร่สิบสี่ทับยี่สิบนะครับอ่ะไม่ชัวร์เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่
必ずご満足できる髪飾りにしますわ。
นะครับซื้อแบบภาพนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อแบบภาพก็ได้นะซื้อเป็นชิ้นอย่างนี้ก็ได้เลยเนาะไหนลองดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับต้องเป็นสิบห้านะ
今日は
นะครับสิบห้านะ
新しい髪飾りに変えましたか？
ใส่ลงไปนะครับ ป้าบนะครับนี่ สิบห้าไหมไหนดูสิผู้เริ่มต้นออกเดินทางนะครับแล้วก็นี้นะครับจะเป็นสิบสี่อยู่เหมือนเดิมนะฮะแสดงว่า costume เมื่อกี้ก็ไม่เกี่ยวหรือว่าเป็นประเภทเดียวกัน อาจจะเป็นประเภทชุดเดียวกันนะครับ
正義ですわ。
อาจจะต้อง ซื้อแบบใหม่นะครับที่มันต่างกันนะเมื่อกี้ก็ถือว่าขึ้นมาแล้วนะครับอาจซื้อหลังไปหลังนี้ก็น่าจะให้มันเป็นครอบคลุมเดียวกันไหม อาจจะนับเป็นเมเปิลอ่ะอาจจะเป็นชื่อเป็น maple back ก็ maple back เหมือนกันหมดเลย
髪飾りの設計図がないとダメですよ。
นะครับ ดูนะ เมื่อกี้มีสิบสี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สิบห้าทับยี่สิบนะครับแปลว่าเราเนี่ยสามารถซื้อแบบเป็นชิ้นจากเอ็น
かわいいわ。
พี ซี ได้เลยนะครับแต่อย่าประเภทเดียวกันนะครับก็คือซื้อเรื่อยๆให้ครบห้าสิบชิ้นนะครับอันนี้ในกรณีที่เราซื้อแล้วเราได้ขาดมาเลยนะครับไม่ต้องเป็นต้องไม่จำเป็นต้อง craft นะเราก็มาซื้อได้อะซื้อให้ครบๆนะ ซื้อมานะครับบ้าบสิบหกต้องมีสักสิบหกละแล้วก็ซื้ออีกเป็นสิบเจ็ด นะครับมา
髪飾りの設計図がないとダメですよ。
สิบเจ็ด เออไม่ใช่ตีบวกไม่ใช่ตีบวก ไม่ใช่ตีบวกสิพี่ใส่กลับไปแสดงว่าตอนนี้ผมต้องมีประมาณสิบเจ็ดนะครับต้องมีสิบเจ็ด นะ นี่ครับก็เป็นสิบเจ็ดทับสามสิบอย่างนี้นะครับก็ต้องเก็บไว้ได้ครบห้าสิบนะฮะสามารถซื้อได้นี่ครับสองแสนนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่าเราจะเก็บครบห้าสิบเนี่ยจะใช้ทรัพยากรเงินเนี่ยมากกว่า สี่ เอ็ม หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าอันไหนมันจะ safe กว่ากันนะครับแต่อันนี้เนี่ยเราจะได้สมุดฝากไปด้วยแล้วก็ได้ของที่ฝากมาด้วยนะครับก็คือของเวลาเราฝากใน
髪飾りにします。
ในแผนภาพเนี่ยเราจะได้ status ด้วยนะครับก็คือไม่เพียงแต่จะทำไปเพื่อให้ได้หลังนะเราก็ยังได้ status ที่ฝากไปเรื่อยด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะดูนะผมจะซื้ออีกสักชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นที่เรา craft นะครับ
髪飾りの設計図がないとダメですよ。
นะเราจะ craft มาดูนะผลิตมาใช้อะไรนะครับซื้อทันทีนะฮะต้องดูว่าใช้งบเท่าไหร่นะครับแสนเจ็ด นะฮะ โอ้อันนี้แค่นี้ก็แสนเจ็ดแล้วอ่ะโอ้ยใช้งบประมาณเยอะอยู่นะ นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อในตลาดมืดอีกก็โอ้ยเอ็มเลยอะ อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นกิจที่มองลองชั่งดูนะครับว่าเราจะทำอันไหนนานกว่ากันอันนี้ชักจะไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าเราทำอะไรนานกว่ากันนะครับเนี่ยลองครับ หรือว่าเราต้องไปหาอันที่มัน craft ง่ายๆมานะครับอันนี้ก็ต้องดูอันนี้ก็คือ craft ง่ายนะครับนี่ craft ง่ายมากนะครับเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเก็บมาได้นะครับแล้วก็ผลิตไป นะครับผลิตหมวกโบลิ่งนะฮะใส่ลงในกระเป๋า นะครับเมื่อกี้ผมมีสิบเจ็ดนะครับถ้าใส่ลงไปได้สิบแปดนะครับรางวัลในการปลดล็อกบวก max เอช พี อย่างนี้นะครับเราจะได้ status ในการฝากด้วยนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ ปีกด้วยนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับนำมาฝากกันได้นะครับผมนะลองคิดดูลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าอันไหนใช้งบประมาณมากกว่ากันนะครับก็ต้องเลือกดูนะตอนนี้มีสิบแปดทับห้าสิบแล้วนะครับต้องเลือกดูนะครับว่าจะทำอะไรนะครับระหว่างปีกแดงกับปีกใหม่นะครับซึ่ง status ที่ให้เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับทีนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับนะสำหรับใครที่ว่างนะครับทำทั้งสองปีกก็ได้นะครับเอาหนึ่งฝากสมุดไว้ได้ status อีกอันหนึงก็ใส่นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ เอ็น พี ซี นี้นะครับจะมีทุกๆเมืองนะครับ เอ็น พี ซี ทำเครื่องประดับศีรษะนะครับซึ่งแต่ละเมืองเนี่ยจะให้ของที่แบบแปลนที่ต่างกันนะครับผมอย่างเช่นเมืองนี้ก็จะเป็นแบบแปลนที่ผมบอกไปนะครับวิธีการดูเหมือนเดิมนะครับไปที่คู่มือผจญภัยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับ เลือกดูได้เลยว่าเราอยากจะได้ชิ้นไหนแล้วก็ไปหากันนะครับตรงนี้ จะมีบอกนะครับที่ เอ็น พี ซี นะครับชื่อด้วย Eden Coin นะครับ ส่วนวิธีได้มาของ Eden Coin นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ตรงนี้นะครับในกิจกรรมเลยนะครับมีให้ซื้ออยู่นะครับถูกมาก นะฮะลองไปทำดูได้นะครับผมผมก็ไม่มั่นใจถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเอามาแบ่งปันกันนะครับในกิจกรรมตอนนี้ก็มีขายอยู่นะครับ Eden Coin นะครับเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะลองทำดูแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามีตรงไหนผิดพลาดประการไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือมีอะไรจะมาแนะนำก็มาแนะนำกันได้นะครับขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมขอบคุณมากครับ นะครับจะเป็นอะไรก็ติดตามได้นะครับบ๊ายบาย นะครับหลังจากที่ผมทำไปเรื่อยๆนะวันนี้แค่เมืองพลนะก็คือก็น่าจะตกอยู่ประมาณ โอ้น่าจะใช้ทรัพยากรพอๆกับปีกแดงแหละเผลอๆอาจจะแพงกว่าปีกแดงด้วยนะครับผมแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยคือ status ที่จากฝากนะครับลองไปชั่งน้ำหนักกันดูได้นะครับสำหรับสายสุลต่านเนี่ยก็ทำกันได้นะครับเก็บ stat ตรงนี้คือสำคัญนะ stat รองที่ฝากเนี่ยคือใช้ได้ดีนะครับผมนะหลังจากที่ผมลองไปนิดหน่อยแล้วนะฮะก็เลยเสียววาบอยู่นะครับอืมนะไปลองกันดูได้นะครับนี่